สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมนะกับรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้วันนี้ผมพามาอัปเดต กระบะตอนเดียวนะครับ อัปเดตสต็อกกันหน่อยนี่ครับกระบะตู้ทึบตอนเดียวก็มีหลายรูปแบบนะครับ ทั้งเป็นตู้คาโก้แบบนี้นะครับคุณลูกค้า แล้วก็ตู้เย็น เอ็ม ซี แบบนี้นะครับ ก็เป็นตู้ทึบเหมือนกันนะ ปรับอุณหภูมิได้ติดลบได้นะครับผมแล้วก็ยอดฮิตเลยนะครับ นี่ตู้ทึบอลูมิเนียมแบบนี้นะครับ ตู้ทึบอลูมิเนียมแบบนี้นะครับนะ ความสูงแล้วแต่จะเลือกนะครับ แต่ที่ใส่ให้อยู่ก็คือสองเมตรสิบนะครับ เป็นความสูงมาตรฐานนะครับ มีทั้ง Revo Isuzu D-Max แล้วก็ Mitsubishi Triton แล้วก็ Navara ก็ยังพอมีนะครับนะ ก็นี่เลยครับ สองจุดแปด คันนี้หล่อๆนะครับ ฟรีล้อแม็กสี่ล้อให้นะครับนะ จัดทรงลงล้อทุกอย่างให้ครบพร้อมยางใหม่ สี่เส้นนะครับ พร้อมยางใหม่สี่เส้น ตู้ทึบก็ใหม่ๆมือหนึ่งเลยนะครับ เบิกให้ใหม่หมดนะครับ แล้วก็อีก step หนึ่งก็คือล้อหลังเป็นล้อหลังกระทะผ่าก็มีให้นะครับ ถ้าคุณลูกค้าต้องการเราใส่ยางมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี ให้ด้วยเลยนะครับนะสำหรับล้อหลังนะครับ นี่คือในส่วนของหน้าร้านนะครับ ก็จะโชว์ไว้ประมาณนี้นะครับ หลังร้านกลางร้านยังมีเยอะนะครับ นี่ เพื่อให้ลูกค้าที่กำลังลังเลนะครับ ตัดสินใจนะครับนะเฮ้ยปฏิพัทธ์ออโต้รถเยอะจริงหรือเปล่า เดี๋ยวมาชมคลิปนี้กัน ผมพาอัปเดตให้ดูนะครับนะ ว่าสต็อกเรามีประมาณเท่าไหร่นะครับนะ นี่นะครับ ในส่วนของหน้าร้านคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงแล้วกันนะครับนั้น เดี๋ยวผมพาดูเกือบทุกคันที่มีแล้วกันนะครับนะ ที่มันล้างเรียบร้อยแล้วสะอาดเอี่ยมเรียบร้อยแล้วนะครับนะ อย่างเช่นคันนี้นี่คืออีก step หนึ่งที่ผมบอก ก็คือล้อหลัง เป็นล้อกระทะผ่านะครับนะ ก็จะได้ยางมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี แบบนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ ตู้ทึบใหม่มือหนึ่งนะครับ เบิกใหม่หมดนะครับ เลขใหม่มีตั้งแต่ หลักพันยันหลักแสนนะครับนะ นี่ครับตู้ทึบ แล้วก็ตรงกลางร้านนะครับ ไปแบบ real ๆกันเลยนะครับนะ เป็นอัปเดตแบบ real stock แล้วกันนะครับนะ ราคาเริ่มต้นนะครับนะ สามแสนปลายๆผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ ผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาท ส่วน ไม่ต้องใช้เงินออกรถ อ่า นี่เลยครับ ประเด็นหลักสำคัญนะครับ ไม่ใช้เงินออกรถนะครับคุณลูกค้า สำหรับลูกค้าที่เครดิตดีทั้งหลาย ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะครับ และบางคันลูกค้าที่ไม่มีเครดิต ขอแค่อาชีพมั่นคงตรวจสอบรายได้ได้ครับ ไม่ต้องใช้เงินออกรถเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนของแถมได้เหมือนกันไหม ผมบอกเลยว่าได้เหมือนกันหมด ผมแถมให้เหมือนกันหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็ก ตู้ทึบทุกอย่างนะครับนะ และสามารถ ถ้าคุณลูกค้ามีรถในฝันสักคัน อยากได้โหลดหน้าเท่าไหร่ โหลดหลังเท่าไหร่ ให้เราจัดให้ครับ เดี๋ยวเราโหลดให้นะครับนะ ฟรีนะครับ และแนวเท่านั้นยังไม่พอ เสริมแหนมให้อีกด้วยนะครับ อ่า อย่างเช่นคันนี้ นี่ครับคันนี้ล้อหน้าล้อแม็กคู่หน้าล้อหลังกระทะพาเอ๊ะหลายคนสงสัยทำไมท่อมันออกข้างๆ คันนี้เป็น สองจุดเจ็ด นะครับเป็นแก๊สนะครับเหมาะมากสำหรับยุคนี้ที่ประหยัดน้ำมันนะครับยุคที่ราคาน้ำมันแพงนะครับใครที่มองอีกหนึ่งทางเลือกก็มีคันเดียวนะครับรีบมาแล้วกันนะครับนะมีรถติดแก๊สอยู่หนึ่งคันนะครับนี้นะเป็นรู้สึกเป็นแก๊ส ซี เอ็น จี นะครับคุณลูกค้าแล้วก็นี่ฝั่งนี้เป็นเครื่องดีเซลทั้งหมดเลยนะครับนะนี่ลงล้อแม็กให้เกือบทุกคันนะครับทุกคันเลยก็ว่าได้แล้วก็จดทะเบียนลงเล่มให้พร้อมนะครับนี่คือในส่วนของกลางร้านนะครับเดี๋ยวหลังร้านเรามีเยอะนะแล้วก็เพลาลอยก็มีนะครับแต่เพลาลอยก็จะอัปเดตแยกแล้วกันนะครับขออัปเดตแยกแล้วกันเนาะให้ดูตู้ทึบอย่างเดียวคลิปนี้นะครับนะไปไปต่อหลังร้านกันเลยครับมาต่อในส่วนของหลังร้านกันเลยนะครับนะคันนี้เป็นตู้เย็นอีกแล้วครับผมนะติดลบได้รถใหม่มากๆรถปียี่สิบเอ็ดนะครับนะเลขไมล์หลักพันโลนะครับคันนี้หลักหลักพันโลเลยนะครับคุณลูกค้าเป็นตู้เย็น เอ็ม พี ซี นะ ราคานะครับผมนั่นแบบมาตรฐานแบบตัวยอดฮิตที่ร้านเรานะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับนะเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนอยู่ แปดพัน ต้นๆ แปดพันหนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย ประมาณนี้เลยนะครับคุณลูกค้านะ แล้วก็จะมีพวก Isuzu D-Max ที่มี สามแสน กว่าๆ สามแสน ปลายๆ D-Max สองจุดห้า อ่าเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับนะ ส่วน Revo นี่ครับปีใหม่ๆ ปีใหม่ๆเนี่ยครับ สวยทุกคันผมบอกเลยว่าสวยทุกคันตู้ทึบใหม่ทุกคันผมจัดให้ใหม่ๆหมดเลยนะครับนะ นี่คือส่วนหลังร้านนะครับนะ ทั้งที่รถล้างแล้วก็มียังไม่ล้างก็ยังมีนะครับนะนี่ ผมแพนกล้องให้ดูนะครับนี่ Isuzu D-Max นะครับส่วนเพลาลอยเดี๋ยวผมอัปเดตให้นะครับใหม่นะ นุ่นยาวๆเลยครับเพลาลอยเพียบ นะครับ เอ็น แอล อาร์ ก็ยังมีเลยนะครับนะ เป็นอัปเดตรวมๆแล้วกันนะครับคลิปนี้นะ นี่ครับตู้ทึบ ตู้ cargo box ที่เป็น เอ็ม พี ซี มีลิฟต์ทงลิฟต์ท้ายแบบนี้มีครบนะครับมีลิฟต์ท้ายด้วยนะก็มีนะครับที่ร้านเรานะครับ แล้วก็ แคปตู้ทึบ รถกระบะแคปตู้ทึบก็มีนะครับ นี่ Revo Z Edition แคปตู้ทึบเกียร์ออโต้นะครับนะ แล้วก็อีกมากมายครับด้านหลังร้าน แล้วก็ Isuzu D-Max พลิกโลกพลิกโลกจะเยอะมากนะครับช่วงนี้นะและอย่างเป็นโฉมที่หล่อมากๆนะ รถเดิมยังหล่อนะครับใส่ล้อแม็กจะหล่อขนาดไหน บางคันที่เห็นว่ายังไม่ใส่ล้อแม็กก็คือรถเพิ่งล้างเสร็จ รอสั่งล้อแม็กมาใส่ให้เราแถมให้ทุกคันนะครับสำหรับล้อแม็กคุณลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยนะครับนะ ได้ล้อแม็กทุกคันจัดส่งให้ทุกคันอยากได้ หน้ากี่นิ้วหลังกี่นิ้วบอกนะครับนะนี่คือในส่วนของหลังบ้านหรือหลังร้านเรานั่นเองนะครับนะ นี่ ก็ ใครที่อยากได้รถมือสองรถกระบะตู้ทึบไว้วิ่งงานนะครับนะก็เข้ามาที่ปฏิพัทธ์ออโต้ได้เลย มาเดินเลือกนะครับ ชอบรุ่นไหนอยากได้ราคาประมาณเท่าไหร่เลขไมล์เท่าไหร่มาก่อนได้เลือกก่อนนะครับนะแล้วก็ครบจบในร้านเดียวเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ใหม่เรื่อยๆว่ายังมีรถรุ่นไหนใครที่ยังลังเลอยู่เข้ามาได้เลยพี่ร้านเปิดทุกวันนะครับนะ แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะครับนะเข้ามาได้เลยนะครับพร้อมบริการนะครับผมนะ จัดเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านก็มีใครที่ไม่สะดวกใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับผมบอกแบบนี้ก่อนนะ สำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ผมมีบริการนะครับพี่นะ เซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านหรือที่ทำงานเลยแล้วแต่พี่สะดวก เซ็นไฟแนนซ์ปุ๊บเมื่อผ่านอนุมัติเรามีไปส่งรถให้ที่บ้านกรุงเทพและปริมณฑลส่งฟรีได้นะครับนะส่วนต่างจังหวัดไกลๆหน่อยก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายในการส่งรถนิดนึงนะครับนะหรือพี่ไม่สะดวกพี่มารับเองได้เลยนะครับนะ เพราะเรามีการแถมบัตรเติมน้ำมันให้ ห้าพัน บาท นะครับแล้วก็น้ำมันเต็มถังให้ด้วยนะครับฟรีจดทะเบียนลงเล่มให้ครบนะครับนะ อ่าไม่ต้องห่วงนะครับพี่นะ พูดอะไรไปได้อย่างนั้นแน่นอนได้ครบแน่นอนนะครับนะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ